อือหือ มันเอาข้าไปได้ไงวะ
มันก็กลืนไม่ลงมันก็อ้าปากมาลงมันก็ห้อยต้องแต้งต้องแต้งอย่างนี้ก็นั่งมองแต่มันก็จอกคงไม่รอดแล้วแหละ
โห คงไม่รอดแล้วแหละ มาช้า เพิ่งเคยเห็นไง มันมันมันคว้าได้ไง มันยังไม่ทันแน่นู้นเลย
ฮะ
อื้อหือ ไม่ใช่มันตายก่อนแล้วเหรอ
นกกระจอกไม่ตายมันกินนี่มันยังดิ้นยังร้องอยู่เลย
อ้าว
เออทีนี้เราก็มาเป็นอาหารของเขาละไอ้เราก็จะไปช่วยนกกระจอกนกเป็นงูไม่มีอาหารกิน ก็นั่งมองอยู่เนี่ยมันจะกินวิธีไหน แต่นกกระจอกไม่ดิ้นแล้วแหละ ก็ตัวมันก็เล็กนิดหนึ่งเท่านิ้วก้อยเรานี่เขียวมันก็ไม่ใหญ่นกกระจอก
แสดงว่าหิวอ่ะ งูเขียวหางไหม้หรือเปล่า อืมหางไม่ไหม้โอเค โอ้ยเพิ่งเคยเห็น อ๋อคือมันขึ้นมาแล้ว อ๋อ อย่าดราม่าเด้อ เพิ่งเพิ่งมาเห็น เป็นสัจธรรมเนาะ
กินเข้าไปเยอะยัง
อืมเยอะแล้วยายอาจบอกว่าก็เห็นมันร้องอยู่
นกเหรอ
<laughs>
ตายแล้ว
มันตายแล้วตอนก็บอกตอนนึกว่า
เอ๊ะเอ๊ะเออเออ
แต่สงสารอ่ะ
ได้ไปแล้วแล้วทำยังไงได้อะต้องเข้า
มดไปยืนถ่ายสักใกล้ไม่กลัวเหรอไม่เห็นงูเขียวแล้วแม่ขนลุก
นะแล้ว นะ ไว้แล้วซื้อป่าแดงเข็มแล้ว
มันกินมันกินไม่เข้าปากมัน นกมันตัวใหญ่กว่าปากมัน
อ๋อแล้วมามันมันล้วงไปได้ไงไม่ใช่นกเกาะอยู่ตรงนี้เหรอ
มันไม่ไม่ยืนล่มๆนะตากแดด
น้องมันคงหากินสองคนโซ่เขาไม่ทันเราสังเกตไง
อืม
ก็เห็นมันร้องดังแป๊กแป๊กแป๊กไอ้งูเขียวมันก็งับแล้วมัน ตัวอะไรนะตัว
ร้อน
ถ่ายใกล้ๆให้ดูซูมๆใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
ถ่ายวิดีโอเลย ถ่ายวิดีโอเลย
เพิ่งเคยพบเคยเห็น
มันไม่กลัวคนด้วยนะมันไม่หนีด้วย
นี่นี่มีรถประจำตำแหน่งแล้วใช่ไหมไม่โดนแล้ว แล้วนั่งไม่รอเลย ออกไปนก
ตัวที่อยู่บนต้นขนุนเนี่ยมากงูตัวเนี้ย
นอนไม่ได้ก็อะไร มันก็วนเวียนอยู่แถวนี้เหรอวะ
ตอนนั้นมันอยู่ตรงเนี้ยต้นขนุน
เออ
เห็นงูเขียวไม่ได้ขนลุก ขนลุก ไอ้สีมันอะเขียว
ก็ไม่ทันเห็นงูเลยก็เอาไม่เห็นเลยไปอีกทีก็เห็นรอบนกกระจอกว่ายต้องเต้ต้องเต้ นกกระจอกมันก็ร้องแค่แค่แค่
โอ้ยมันพยายามจะกินนะ มันพยายามจะเขมือบ
อืมความพยายาม
กินนกตัวหนึ่งอิ่มไปสามวันนะมึง
เขมือบได้ไหมนะ
ดูปากมันที่ปากมันยังไม่ถึงนิ้วก้อยเราเองเนี่ยนกกระจอกตัวเบ้อเลยดูแล้วมันไหน
แต่
เออ
มัน
งูมันสามารถยืดหยุ่นได้ไง
ตัว มันไม่ขาดกันไม่ติดกันนะ ติดกันอย่างนี้นะ
เดี๋ยวมันพยายาม เอาเอาไว้ให้เด็กมันดูนี่ ไว้ให้ม่อนมันดูหลังอ้าย
เออใช่เดี๋ยวสักพักเดียวแล้วมันก็มานั่งที่นี่ไถ่กันเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวสองสองสอง มาแล้ว
ยิ้มให้อ่ะ
ตายแล้วนก
นกแต่มันตายแล้ว มันพยายามกินให้หมด
กินไปแล้ว
ใกล้หมดแล้วเหรอ
นี่เราหมดทั้งที
เหรอโอ้ โอ้พรุ่งนี้ก็โทรให้เอา
เย้
โทรให้เอาตังค์มาให้ได้แล้ว <laughs> หมดแล้วก็โทรเอาตังค์เอาตังค์มาให้ได้แล้วบอกเสร็จ
ต้องซ่อมต้องซ่อมแม่ หาอะไรมาขูดต้องซ่อม <laughs> ดูไว้
เฮ้ยงูก็หนึ่งแล้ว ใช่ไหม
นกสี นกสีนกหก
นกสีแก
นกสีนกหก
ตีไปเลยหนึ่งสี่หนึ่งหกอ่ะ
ไอ้มดดูท้องนกสิท้องงูสิ
งูเขาตีเจ็ด
ดูท้องงูสิงูมันเละเละเลขอะไรปาก
งูตีเจ็กอะ
งูเขาตีเจ็ดตีห้า ตีห้าตีหกตีเจ็ด
นี่ดูปากมันที่มันพยายามจะกลืนปากมันแบนนิดเดียวดูดิ
เอาแป้งมาทางูได้ไหมเดี๋ยว
มันปล่อยนกเลยแหละ <coughs> งับคนแทน
แต่มันไม่ไม่ใช่งูเขียวหางไหม้อะ
ปากดูปากมันที่ขนาด นี่ดูปากมันที่ว่าปากมันกลมมันดูที่มันจนปากมันแบนน่ะ
ดูหางมันไม่ไม่ได้หางไหม้
นะจ๊ะไม่มี
เอาเลื้อยขึ้นละขึ้นละ
พยายามดึงแล้วมันห้อยมันเมื่อยตัวมันเหมือนกันนะเนาะ
พยายามกิน มันหิวมั้ง
หิวน่าจะหิวน่ะ
มดยืนใกล้มันละกลัวละ <laughs>
ไม่ค่อยกลัวงูเขียว
เราไม่เคยเห็นจะจะเคยเห็นแต่กินคางคกกินเขียด
อืม
เคยเห็นบ่อย
เขียนแล้วตัวมันเล็กๆอย่างนี้มันไปแล้วมัน
ตามนา มันคาบเขียด
ไปแล้ว
มันคาบเขียดวิ่งแล้วเขียดมันก็ร้อง
มันจะกินยังไงวะนะ
เคยเห็น
ยังไม่ขึ้นยังไม่ถึงครึ่งตัวมันเลย
กินได้แต่หัว
เออเออเออ เออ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 นั่งเนี้ยสบาย
คืนนี้ คืนนี้ได้ฟังเพลงแล้วฟังกลางเอาเต็นท์มาลงแล้ว
ของดีเลี้ยงอะไรของดีไม่เกิดปะ
วันเกิดไอ้บีม
อ๋อ
เอาเดี๋ยว
พยายามดึงทำอะไร นะ
คืนนี้รถจะเยอะต้องระวังเด็ก
เอ๊ะ
อืม
ก็มีที่จอดแถวมาเนี่ย แล้ว วิลีก็ตื้อตื้อตื้อสมัยไอ้วิลีอยู่ในท้องอยู่ในท้องแม่ก็ตาปู่มันก็เปิดเพลง วิลีถึงเกิดมาถึงได้ใจเย็น
ฟังเพลงใช่ไหม
โอ้ก็อยู่ในท้องแล้วพี่เขาแม่ฟังลูกก็ได้ฟังแหละพี่ พ่อมันเจอเพลงกูแน่เต้นหย่อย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 
โอ้
บอกก็ทำอะไรกันวะ
เป็น พี่เรนกระเป๋าเองเยอะจังเลยว่ะใส่ขวดน้ำกัน
พี่